สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูป่าวารินฟาร์ม ตั้งอยู่อำเภอวารินจังหวัดอุบลค่ะ สวัสดีจ้า หมูป่าวารินฟาร์มเด้อค่ะ มื้อนี้นะจ๊ะพี่น้องจะมาอัปเดตหมูแคระสองตัวของเฮานะจ๊ะที่เฮาซื้อมาเลี้ยงไว้เป็นแม่พันธุ์เด้อค่ะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นมีอายุได้เข้าเดือนที่เจ็ดแล้วนะคะ เพิ่นติดสัดจ้ะพี่น้องก็เลยเอาเพิ่นขึ้นผสมเนาะโตน้อยนี่จ้ะผสมได้ปกติบ่มีปัญหาอิหยัง ตัวผู้ขึ้นทับประมาณ สองเทื่อสามเทื่อเทื่อที่สามก็คือ ผสมได้นะคะ แล้วบัดที่นี้ มาเบิ่งเด้อจ้ะเดี๋ยวจะพามาเบิ่ง หมูแคะ อีกตัวหนึ่ง ก็คือ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นั่นพี่น้องเอ๋ยอุ้ย ตัวผู้ขึ้นทับมานี่แต่เมื่อวานนะคะแล้วก็มื้อนี้ เพิ่งจะทับติดเด้พี่น้อง อุ้ย หมูแคะหน่อยเกือบแม่นบ่รอดตัวผู้นี่ดันตึงตึงใส่แป้นนะคะ อู้ มันบ่แม่นว่าตัวแม่บ่ยอมเด้อจ้ะ ตัวผู้นี่มัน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 แทงอวัยวะเพศเขาบ่ได้เนาะมัน มันก็เป็นจั่งใดดอกบ่ฮู้คือกัน บางคนเพิ่นก็อาจจะว่าคือโตน้อยแท้คือเอาผสมนะคะ มันมีแม่ค้าเพิ่นบอกว่า ถ้าเกิดว่าหมูนี่ขึ้นหลายเทื่อขึ้นประมาณสี่เทื่อห้าเทื่อถ้าเกิดเราผลัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันอาจจะเป็นหมันได้เพิ่นว่านะคะ อืม อาจจะเป็นหมันได้ว่าซั่นคันเราบ่เอาผสมเพราะว่ามันขึ้นหลายเทื่อหลายล่ะเราบ่ได้เอาผสมล่ะมันมีโอกาสจะเป็นหมันว่าซั่นพี่น้อง ถ้าแม่นเพิ่นบ่เว้านี่ ก็จะเป็น ผลัดไปอีก สองสาม เดือนนะคะเพราะว่าเจ้าของก็รู้สึกว่ามันยังโตน้อยอยู่นะคะนี่ แล้วบัดทีนี้แม่ค้าเพิ่นว่าได้ได้ว่าซั่นโตน้อยส่ำนี้อยู่ฟาร์มก็เอาผสมอยู่เพิ่นว่าก็เลยถามเพิ่นว่าแล้วลูกมันเป็นจั่งใดแล้วลูกมันตัวใหญ่บ่ ลูกมันก็ใหญ่ได้ขายเพิ่นว่าจั่งซี้พี่น้อง ก็เลยก็เลยเอาผสมนะคะ นี่โตแคะนี่พี่น้อง <laughs> ความสูงนี่ประมาณ เกือบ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 เข่าเฮานี่ล่ะ สูสีเข่าเฮานี่ล่ะ ก็เลย ก็เลยลองเบิ่งแต่ว่าตัวนี้ผสมติดง่ายแรงแต่ว่าอีกตัวหนึ่งตัวแคะมันสิใหญ่กว่านี้นะคะโอ้ยผสมยากแรงพี่น้องเกียบแม่นข่อยอดบ่ได้ข่อย อีกนิดเดียวก็คือขอยบ่ให้ผสมอ่ะอันนี้นะจ๊ะนี่นะคะพี่น้องนี่จะพามาเบิ่งอาการหมู หมูที่หมูที่มันผสมติดแล้วนะคะนี่ เวลาตัวผู้เขาหานี่จะบ่ให้ตัวผู้เขาใกล้เลย ก็คือเขาพอแล้วนะคะนี่แต่ว่าถ้าตัวแม่เพิ่นยังเพิ่นยังมีอาการติดสัดเพิ่นยังขึ้นอยู่นี่เพิ่นก็จะมาวนตัวผู้เอง นะคะนี่ ถ้าตัวผู้มาใกล้นิดเดียวนี่สิฮ้องเลยก็คือ รับรู้ได้เลยว่าเขาผสมได้แล้ว แต่ว่าจะติดหรือบ่ติดก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็อีกประมาณเดือนหนึ่งเราจั่งมาสังเกตอาการตัวแม่อีกเทื่อหนึ่งจ้ะพี่น้องนี่เบิ่งตัวผู้ก็ตัวบักใหญ่หนึ่งแม่เดียว ตอนแรกลิโตนหมูเด้จ้ะตอนแรก search หาอั่นหม้องที่เขาขายน้ำเชื้อหมูเนาะว่าจะเอามาผสมเทียมเอานะค่ะลิโตนหมูตัวแม่มันน้อยหลาย มันถูกตัวผู้เด้อเด้อหลายย้านมันตายนั่นนะค่ะบาดนี้ก็เลยให้โอกาสเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งมื้อนี้ก็เลยก็บ่แน่ใจคือกันว่ามันมันสำเร็จบ่เพราะว่า เพราะว่าตัวแม่นี่เนาะเพิ่นไปนอนลงในขี้นะจ้ะขี้นี่ก็เลิกประมาณเคิ่งแข้งนี่ล่ะ มันไปนอนหมูบลงในหั้นแล้วว่าทีนี้ตัวผู้เพิ่นเฮ็ดคือจั่งเพิ่นได้นี่นะอยู่บักโดนหนึ่งเดะพี่น้องแต่แต่คิดว่าเข้าอยู่ดอก ถ้าเกิดว่าบ่เข้านี่ ตัวผู้มันจะออกแล้วมันก็จะขึ้นใหม่นะค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าเพิ่นปล่อยน้ำเชื้ออยู่โดนเติบอยู่ก็เลยคิดว่าโอ้ยติดแน่แม่นั่นน่ะนี่ผสมแล้วเด้อจ้านี่เข้าเจ็ดเดือนเดือนที่เจ็ดเดือนนี้ล่ะเดือนที่เจ็ดเพราะมันเป็นหมูเดือนมีนาเนาะอืมตัวนี้นะคาดว่าจะติดแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะมารอเบิ่งลูกว่ามันสิโตเท่ากำปั้นนี่บ่พี่น้องอืมแม่ก็ยังน้อยส่ำนี้ลูกสิส่ำใดนะคะ อ่าเรามารอลุ้นเบิ่งเด้อจ้าว่าลูกเพิ่นสิใหญ่บ่นะคะสำหรับคลิปนี้เด้อจ้าพี่น้องมาอัปเดตหมูแคระให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะจบไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้าพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า